น่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็
ครับก็
บิตคอยน์วันนี้ครับ
สรุปจบเสร็จเรียบร้อยโอเคหมดแล้วนะครับพี่เดี๋ยวเช็ค
เอ่ออยู่ที่เก้าหมื่นแปดพัน
line input ให้ดู
นะสองร้อยสิบห้านะฮะกระชากขึ้นมาก็เป็นผลเนื่องมาจากวันนี้นะฮะ
นะครับ ก็เอาขึ้นหมดแล้วแล้วก็ send หมดเลย หนึ่งสองสามสี่แล้วก็สเตอริโอนะครับ
ไม่รู้จะอนุมัติไหมตอนนี้มันไปถึงโต๊ะแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันจะได้ข่าวว่าจะเซ็นนะฮะยูทาห์จะกลายเป็นรัฐแรกไหมที่ได้ใช้
อ่าสมมติอันนี้เอา สเตอร์อ๋อ อ่านี่ครับ เป็น
นะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปว่ากันตรงนั้นแล้วก็
หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองก็นี่ชุดนี้
ตอนนี้เนี่ยก็บิตคอยน์
นะครับ
ขยับขึ้นมาจ่ออยู่ด้านบน
สองชุดนี้
ก็จะกลับไปแสนไหมแล้วก็
สวิตช์ สะอาดเรียบร้อยเหมือนใหม่หมดนะครับตอนนี้
จะขึ้นไปที่ขอบบนไหมแสนกว่าๆสถานการณ์ตลาดเป็นอย่างไรครับ
สามสี่นะโอเคเลยสามสี่นะ
ขอบคุณคุณวันชนานะครับ
สามสี่
อ่ะเรามาดูกันที่
สวิตช์
ทองคำก็ใช่ย่อยนะฮะก็ทองคำครับก็ยังปรับตัวขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
นะครับ นี่นะครับ
สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับ
แล้วก็สเตอริโอ
นะฮะกำลังจะ
ชุดนี้
ไปต่อนะไป สองพันเก้าร้อย ตอนปลายไหมนะฮะหลายคนก็รอรู้
นะครับ
สิแหละเพราะว่า
สเตอร์
สถานการณ์ปัจจุบันนี้มันน่าต้องเก็บทองจริงๆนะสำหรับหลายๆประเทศนะฮะโอเค
หนึ่งสองสามสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่หมด นะครับ
ถ้าเรามาดูทองคำแท่งนะช่วงนี้ก็แตะ
เช็คให้ทุกช่องเลย
เมื่อวานสี่หมื่นเจ็ดพัน แม่มาแล้วนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน อ่าจะเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆหรือเปล่านะฮะ มองไปมองมา <coughs> เราเห็นราคาทอง <coughs> อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วตัวเลขนี้ก็ก็ Amazing อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปนะมาดูราคา crude oil หน่อยนะ การขยับปรับตัวสูง สองจุดห้าแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อ นะก็ เด้งๆอยู่ในกรอบแถวๆนี้แหละ
อ่านี่นะครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วก็
ต้นๆเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะฮะเดี๋ยวอาจจะ
ช่อง phone นะ ช่อง phone
ขึ้นไป
อันนี้จะเป็น phone mono นะไม่
บ้างก็อาจจะปรับตัวลงมา
มันจะออกข้างเดียวนะ
ได้นะฮะโอเคไปดูกัน
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ให้ดังกับเขาหน่อยก็ได้
ปฏิทินเศรษฐกิจนะไม่ค่อยมีอะไรอย่างที่บอกนะเดี๋ยวถ้ามีใคร ก็จะเอามาพูดนะครับสัปดาห์นี้ไม่มีการ
อ่านะครับ
อะไรมากมายด้วยนะฮะ ไปก่อนจะเริ่มข่าวนะฮะก็พูดเรื่องนี้นิดนึง
อ่า
ตอนนี้มีเพื่อนๆติดต่อมาเยอะนะครับก็สอบถามมาว่าอยู่ที่จีนอยู่แล้วนะฮะจะมาจอยได้ไหมนะครับคำตอบก็คือว่าได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ค่าตั๋วไปแค่นั้นเองแล้วก็มาเจอกัน
เอา input ดีกว่า input volume ไม่มีคอกแคกเลยนะ volume ดีหมดเลยนะนะครับ
นัดที่นัดหมายแล้วกันนะฮะวันนั้นก็ไปด้วยกันนะครับก็ก็อธิบายเลยก็คร่าวๆเลยก็คือครึ่ง part แรกเนี่ยก็ไปเดินงานแฟร์กับผมมาเป็นงาน Interzum นะครับเป็นงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพิ่มผมไปออกบูธที่นั่นแหละนะครับ
อ่ะ โอเคเอาเสียงหน่อยก็ได้อ่ะ ปึ๊บ
ตั้งแต่วันแรกแล้วนะ ตั้งแต่ สองสาม วันแรกแล้วพอต้องไปจัดบูธ เพื่อนไปอ่ะสองวันสุดท้ายนะฮะ ก็ไปเดินดู นะครับไม่ได้มีความลับอะไร ครับไปทำอะไรคุยอะไรยังไงหรือว่า ทำอะไรเวลาเราไปเดินแฟร์ดูว่า
นี่ช่อง line
อันไหนเป็น
input นะ
trader อะไรเงี้ย เจออะไรเงี้ยนะครับก็จะมี trick การดูอยู่ก็
อ่าโอเคครับพี่สรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะส่งเนี่ย
อาจจะสอนนิดๆหน่อยๆแหละ เท่าที่ประสบการณ์พอมีนะครับ
เดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบนึงก่อนที่จะแพ็คส่ง
สอนการเดินแฟร์แล้วก็คล้ายๆไปดูวิธีการทำงานผมมากกว่านะ
ส่งนะครับ ก็จะเช็คให้อีกรอบนึง
ก็ไม่ได้บอกว่า
ตัวนี้เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะ
ทำงานดีแค่ไหนนะ แต่ว่า
อ่าเช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตแล้วก็เปลี่ยน
ก็เหมือนแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันนะเพื่อนๆที่อาจจะเก่งกว่าผมก็ไปแชร์กันได้นะครับแล้วผมก็เองถ้ารู้อะไรก็พยายามจะบอกทุกคนนะฮะ
สไลด์ใหม่หมดเลยนะครับฝาครอบใส่แน่นนะครับแน่นดีไม่มีหลุดนะครับ นะครับ อ่าโอเคครับสรุปจบเสร็จเรียบร้อยอ่าลืมเช็คเอฟเฟกให้อ่าเอฟเฟกนะครับ
อยากให้คนไทยโตแหละเรื่องของเรื่องนะครับ ไปดูว่า เวลาเวลาผมไปจีนเนี่ย ที่ penetrate เข้าไปตลาดจีนได้เนี่ยผมทำยังไงนะฮะจริงๆถ้าทำกันได้ก็ก็
นี่นะครับเอฟเฟกนะ เทคนิคการปรับเอฟเฟกนะ
ก็ไม่ได้เป็นความลับนะ ก็อยากให้คนไทยไปกันเยอะๆนะครับเพราะว่า
มัน มีผลตรงเนี้ยมีผลมากเลยนะคือสั้นยาวมากน้อยของ
เอ่อคนจีนมาไทยได้เราก็ไปจีนได้เหมือนกันนะฮะอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็แล้วช่วงท้ายเราก็ไป
ของเอฟเฟกนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะสั้น
ไปกันนิดนึงนะไปไหว้ไหว้พระ
เดี๋ยวผมว่าอ่ะ นะมันจะไม่มีหางเลย
ว่าจะไปฝังเข็ม
อยากได้หางมากหางน้อยตรงนี้นะเอฟเฟกนะ
แล้วก็เราก็ไปดูบริษัทแค่นั้นเองนะครับบริษัท
นะ นะมันจะมีทิ้งท้ายหน่อยนะเอาใหม่
อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไป
นะถ้าเรา ถ้าเราปรับน้อยไม่ไม่ปรับเลยอ่ะจะชัดเจน
ไม่ได้เยอะมากหรอกนะรับไม่กี่คนก็ถ้าใครสนใจก็มาแล้วกันนะครับติดต่อ
มันได้ยินเอฟเฟกใช่ไหม เห็นไหมจะไม่มีหางเลยนะครับ
โอเคประมาณนี้
งั้นหางมากหางน้อยเอฟเฟกตรงนี้เลย
ไปเราเริ่มข่าวแรกกันเลยกันนะครับ
นะครับ
โดนัลด์ทรัมป์ครับก็มีข่าวเรื่องของการปรับขยับนะครับมา
นะครับ อ่าโอเคครับ
อย่างที่เอ่อจากที่ทุกคนทราบกันดีเรื่องของการประกาศ
ครับก็ สรุปจบเสร็จเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวก่อนส่งเดี๋ยวแพ็คกล่องก็จะเช็คให้อีกรอบนึงนะครับโอเคครับ
เอ่อ
ครับอีกนิดนึงแล้วก็
ออกมาพูดนะครับ
แนะนำการใช้งานเอาไว้หน่อยนะครับก็ในชุดของสไลด์ master นะสไลด์ master ชุดนี้นะอ่า master แอล อาร์ เนี่ยเอาไว้ที่อ่าสังเกตนี่ครับจะเขาจะเรียกศูนย์ ดี บี นะที่ขีดเอาไว้เนี่ยเป็นเลขศูนย์เนี่ย คือชุด master เนี่ยแนะนำให้เอาไว้ศูนย์ ดี บี หมดเลยนะครับให้ศูนย์ ดี บี เท่ากันหมดเลย กรุ๊ปหนึ่ง สองกรุ๊ปสาม สี่ main แอล อาร์ แล้วก็ เอฟเฟกตัวนี้เอาไว้ศูนย์ ดี บี ด้วยนะครับ ทีนี้อ่ากรุ๊ปหนึ่ง สองกรุ๊ปสาม สี่นี่ก็กด switch to stereo ด้วยนะกดสวิตช์เพื่อให้ส่ง ให้ชุดนี้ส่งไปที่ main แอล อาร์ นะครับนะตัวนี้กดตัวนี้กดนะครับแล้วก็ในส่วนของ เอฟเฟกตอนนี้เท่าที่ test เนี่ย กดแค่ส่งไปสเตอร์ แค่นี้ก็โอเคแล้วก็พอแล้วนะครับสัญญาณเหลือๆเลยนะครับถ้าไม่เหลือถ้าไม่พอค่อยค่อยไปส่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยนะครับแบบนี้นะครับอ่าเท่าที่ลองตอนนี้กดไปสเตอร์นี่ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ปรับไว้ที่ศูนย์ ดี บี หมดเลย main พวกนี้พวกนี้ถือเป็น main หมดเลย นะครับ นี่ main effect main group หนึ่ง สอง main group สาม สี่แล้วก็อันนี้ main out แอล อาร์ นะครับแนะนำว่าเปิดแบบนี้อย่าอย่าไปเปิด main out น้อยๆแบบนี้นะครับพอเปิด main out น้อยๆแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับกดเกิดผลเสียนะครับเวลาเราใช้พวกเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไมค์นะ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไมค์นะช่องไมค์นะ ช่องไมค์นะครับถ้าเราเสียบช่องไมค์พวกนี้ปุ๊บ ถ้าเราเอาเอาน้อยๆเนี่ย มันก็จะเบาใช่ไหมพอเรารู้สึกเบาปุ๊บเราจะไปเร่ง gain input เยอะพอเร่ง gain input เยอะสักประมาณเนี้ย เริ่มหอนแล้วจะเริ่มหอนแล้วใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เวลาใช้งานพยายามอย่าให้ มีสัญญาณแดงแบบนี้นะครับก็ต้องเบาลง จะดูจะรู้ได้ไงว่าสัญญาณเข้ามา แรงไม่แรงมากน้อยนะวิธีการก็คือกดปุ่มนี้ พี เอฟ แอล กดปุ่ม พี เอฟ แอล ปุ๊บจะโชว์สัญญาณขึ้นตรงนี้ อันนี้คือเช็คสัญญาณ Input ที่เข้ามาว่า มากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าอย่าอย่าให้มันไป ส้มเยอะส้มจนแดงเลยไม่ดีเลยนะครับ แต่ส้มนิดเดียวได้นะครับ ให้มันมาอยู่ในเขตศูนย์ ดี บี ใกล้ๆเงี้ยครับเบามากเลยก็ไม่ดีนะครับให้มันอยู่ประมาณศูนย์ ดี บี ศูนย์ ดี บี ก็คือตรงนี้ นะครับอ่าประมาณเนี้ยโอเคนะครับ อ่าประมาณนี้โอเคเลยอันนี้เป็นเสียงพูดนะ
Apple จะต้องมีโน้ตฮาวอะไรที่จะผลิตเอง
นะครับ แล้วก็ master ตัวเนี้ยควรจะไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะไม่ควรไว้เบา เห็นไหมเราเราไว้เบาปุ๊บแค่เนี้ยเราเร่งมาขนาดเนี้ยยังไม่ค่อยดังเลยเห็นไหม
สาม แล้วมันหาคนมาได้จริงๆหรือเปล่า
ยังไม่ค่อยดังเลยเห็นไหมนะครับ ตรงเนี้ยแนะนำไว้ให้ศูนย์ ศูนย์ ดี บี ปุ๊บ ศูนย์ ดี บี นะครับ
Material แพงนะครับบางที
นะครับเนี่ยเปิด
มันก็หนักเกินไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่ Apple จะต้องเผชิญนะครับ
เปิดน้อยกว่าเดิมอีกแต่ดังดังมากกว่าเดิมนะครับ
แล้วถ้าทำเช่นนั้นจริงๆย้ายทุกอย่างออกจากจีนนะไม่
มาชุด master ให้ศูนย์ดี บีไว้นะครับจะได้ไม่ต้องเร่ง Input เยอะเวลาเราใช้ไมค์พูดนะครับมันจะหอนง่ายเนี่ยปัญหาที่หอนง่ายก็คือตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สวิตช์ พี เอฟ แอล เนี่ยอย่าอย่าอย่าไปกดค้างไว้ถ้ากดค้างไว้ปุ๊บมันจะโชว์เฉพาะ สัญญาณช่องนี้เท่านั้นนะฮะอันนี้ผมกดช่องนี้เห็นไหมมันก็จะมีสัญญาณออกเห็นไหมมีสัญญาณขึ้นตรงนู้นปุ๊บ สมมุติช่องผมช่องเนี้ยช่องที่สองเนี่ยมันไม่มีสัญญาณเข้าเราไปกดปุ๊บ มันไม่มีสัญญาณเข้ามันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมเราเร่งเนี่ย
นะเพราะว่าไม่ได้แล้วนะ
เสียงออกแต่ ก็ไม่ขึ้นเห็นไหม
หลายๆสินค้าเนี่ยมี side effect
อันเนี้ยเพราะว่าเราไปกด พี เอฟ แอลค้างไว้
โดยตรงกับ iPhone
นะครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะไปไม่รอดถ้าเป็นแบบนี้นะก็
ถ้าเรากด พี เอฟแอล ออกปุ๊บเนี่ยสัญญาณขึ้นเลยเป็นสัญญาณของช่องนี้ด้วยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเราดูคุณทิมคุกแล้วกันนะพูดคุยกับคุณทรัมป์เป็นยังไงนะฮะ
กดพีเอฟแอล ออกสัญญาณขึ้นเลยเห็นไหมครับ
สังเกตเห็นเนี่ยคุณเนี่ยพยายามตีซีนะใช้คำนี้เลยนะตีซีนะแสดงความสนิทสนมกับคุณทรัมป์
เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นในปุ่มพี เอฟแอล เนี่ย อย่า ห้ามกดทิ้งไว้กดใช้เฉพาะชั่วคราวกด
ตั้งแต่รู้ว่าคุณทรัมป์เนี่ยใกล้จะเป็นประธานาธิบดีพอเป็น confirm ปั๊บเนี่ย
กดแล้วก็ปล่อย นะครับกด กดแล้วก็กดออกนะครับ
แหมไปหาที่บ้านพักนะที่ฟลอริดานะฮะ
กด กดแล้วปุ๊บ
ไปเยี่ยมเยียนนะฮะไปยืนแถวหน้าๆเลยตอนที่รับตำแหน่งนะสาบานตนนะฮะมีมีทิมคุกอยู่ตลอดนะฮะเขาเรียกรู้งานนะฮะตอนนี้แหละต้องใช้ความสัมพันธ์ตรงนั้นแล้วล่ะแล้วก็
ก็กดออกนะครับ กดแล้วปุ๊บ นะสัญญาณหายเพราะว่าช่องนี้ไม่มี ช่องนี้ไม่มีสัญญาณเข้านะครับมันหายนะแล้วก็กดออกเลย นะครับอย่าไปกดค้างไว้ถ้ากดค้างไว้หมดเลยเนี่ย
ไปพูดคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ว่า
เราจะไม่รู้สัญญาณเลย
สถานการณ์ลำบากอย่างไรนะแล้วอยากให้รัฐบาล
นะครับ อ่าโอเคครับจบเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ครับผม
ช่วยอย่างไรจะเซ้งเหมือนคราวที่แล้วไหมยกเว้น